สวัสดีค่ะ ฟอร์ดแต่ง by แอนค่ะ แอนแน่ๆค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้พามาดู Next Gen Wildtrak ค่ะ ราคาตัวที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาท คันนี้สีดำสวยมากๆเลย มาดูว่าแต่งอะไรกันบ้างค่ะ กระจังหน้าเลยเป็นกระจังหน้า วี หก Raptor เลยค่ะ แล้วก็กันชนด้านหน้านะคะ เป็นของชุดแต่ง Wide นะคะ สีดำล้วนทั้งหมดเลย แล้วก็สกู๊ปนะคะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตเลยใหญ่ ๆ เลยนะคะ คันนี้ยกถึง สอง นิ้วนะคะ แล้วก็ซุ้มล้อไซส์อยู่ที่ หก นิ้วค่ะ ส่วนซีรีส์ยางนะคะ สามศูนย์ห้าทับห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็บันไดข้างเปลี่ยนใหม่ค่ะ เป็นของ Hamer ค่ะ ครอบรอบคันค่ะ ราวหลังคาใส่เรียบร้อยนะคะ เออมีมาอีกแล้วนะคะ แล้วก็กันสาดใส่เรียบร้อยค่ะ ส่วน roll bar ด้านหลังเป็นของ Outlander ค่ะ สวยมากๆเลย แล้วก็สติกเกอร์เป็นคำว่า Wildtrak ค่ะ ส่วนครอบไฟท้ายนะคะ เพิ่มเติมเข้าไปเพิ่มความหล่อ ใส่ครอบฝาท้ายเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ หล่อมากๆเลย และกันชนท้ายค่ะ เป็นของยี่ห้อ Hamer นั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากได้รุ่น Wildtrak นะคะ สีดำนะคะ มาแต่งเป็นชุด Wide นะคะ หล่อมากๆนะคะ สนใจติดต่อเลย ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก ค่ะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารหนึ่งบ้านด้วย แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านนะคะ แอนเป็นคนขับรถไปส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ